เนื่องในโอกาสครบรอบ ห้า ปีของทิปกับป๊อป ก็เลยซื้อมาให้แล้วก็เซอร์ไพรส์นาง เดี๋ยวจะแอบเอาไปซ่อนในกระเป๋า
เอาไปสองร้อยก่อนก็ได้เผื่อซื้ออะไรมาเพิ่ม
นี่สุดยอดจริง
เฮ้ยปอนเอากระเป๋าตังค์ไปทำไม จะดูตังค์ มันมีไม่เยอะหรอก เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ของปลอมหรือเปล่า สมุด iPhone สิบสอง
เฮ้ย โอ้โห อันเครื่องตั้งใหญ่อยู่ในโทรศัพท์
คือมองไม่
มึงอื้อหืออยู่ในกระเป๋ามึงไม่เห็นได้ยังไงอ่ะ
มองไม่เห็น
จนพี่ทิพย์ก็คือต้องขอยืมตังค์หลายรอบมาก
ดีใจจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห เอ้ว
นึกว่ากล่องชาร์จแบตป๊อป
งงมาก <laughs>
กล่องชาร์จแบตอะไรวะกล่องชาร์จแบตอ่ะ
โอ้โหเอ้ย
อุ้ย
อุ้ย